ครับพี่น้องครับเพาะพันธุ์ต้นฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนะพี่น้องครับ อันนี้คือต้นฟ้าทลายโจรนะครับ ผมก็จะขุดออกมานะครับ นี่คือต้นฟ้าทลายโจรครับ ฟ้าทลายโจร ต้นฟ้าทลายโจรครับเพาะพันธุ์ไว้นะครับ ไปปลูกไว้เป็นสมุนไพรนะพี่น้องครับ สามารถ ต้มได้ตากแห้งได้นะครับ ก็เป็นสมุนไพรนะครับ เพาะไว้นะ ดินเล็กๆใส่เข้าไปรากได้ ใส่เข้าไปในถุงเนี้ยพี่น้องครับ ก็ เอาดินโรยๆไว้ ไม่ตายนะครับรดน้ำให้ชุ่มๆ ก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวรดน้ำก็ได้ ครับนี่ครับ ฟ้าทลายโจร สมุนไพรสุดยอดครับ